คนคุณค่า คนคนคน
ตอนนี้ที่เกิดเห็นแหลกที่เห็นอยู่ทุกๆวันตอนนี้นารู้สึกยังไงมั่งเป็นห่วงไหมคะหรือว่ายังไง
ก็เป็นห่วงครับ
ค่ะ
อันแกเป็นปราสาทอะไรก็ สมัยก่อนก็ไม่ใช่บันนี้
บางที คนเที่ยวว่าเขาว่าบ้าหรือว่ามองเขาบางที เด็กเที่ยวไปด่าอย่างเงี้ย คือเด็กไปด่าเขาแบบพูดหยาบอ่ะ คือเล็กเขาจะเป็นคนชอบคนพูดเพราะ ถ้าพูดหยาบแล้วเขาจะคุมสติไม่อยู่
ไอ้เวียงนี่เวียดเลย บอกน้ำจะไปใต้ห้องตราเปรตร้นเนี่ยตีนตราวัดนี่
ด่าใครพี่เล็ก ฮะ ด่าใคร
นี่นาถ้าเกิดย้อนกลับไปมองวันนั้นนี่แบบรู้สึกผิดไหมถ้าเกิดว่าเราไม่เลิกกันกับแม่ของแหลกวันนั้นนี่วันนี้แหลกอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ได้เนาะ
นั่นเนี่ยผมคิดย้อนหลังแต่ว่านั่นเนี่ยที่ผมแรงอะผมแรงเก่นๆบ่ได้แต่ว่าถ้าว่ามานี่แต่ว่า ตบทวนความหลังแรงไงตึงนี้ผมว่าผมมันก็กูแรงเก่นๆบ่ได้ก็ว่าปัญหามันเราแบบว่า กันว่าไม่เคยสัมผัสก็ลืมแล้วแล้วแรงไงลืมแล้วคือว่าเราไปเฉยแต่ว่าถ้าว่าคิด พอทวนความหลังมันจะปือโจคนนั้นมันเก่นๆมันนึกย้อนหลังมันจำได้ทุกสิ่งอะไรไงสิ่งที่ว่าปิดหรือว่าโตก หรือจำได้อยู่ในใจตัวเองทุกคนขนาดนี้ก็ตัวเองนะว่าตัวเองว่าโลกก็ไม่ได้ตัวโลกก็ตัวเองว่าปลื้อก็ ตัวเองนี่คิดว่า ไม่นึกว่ามันจะขึ้นตัวนี้นะ ว่าไม่เป็นแบบนี้เหตุการณ์ หลงพ้นตัวตายมันมาปลาจนได้แบบนั้น แต่ว่าเหตุผลมันก็คนเรามันต้องปิดมั่งปลาดมั่งนะไม่รับไม่รื่น
ใครจะมองว่าเล็กเป็นคนขาดหรือเกินก็แล้วแต่มุมมองหรือสถานการณ์ที่พบเห็นเขานะคะ แต่ถ้ามองว่าเขาเป็นคนขาดทุกๆอย่างที่เขาทำด้วยความล้นเกินนั่นก็เพื่อเติมในบางส่วนที่ขาดหายค่ะ การมีตัวตนและได้รับความสำคัญของเล็กแม้จะไม่มีตำแหน่งในทำเนียบข้าราชการของโรงเรียนนะคะแต่ชีวิตทุกๆวันเขาได้ใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองจนกลายเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งที่แทบจะขาดไม่ได้ค่ะ หน้าที่ของเล็กได้เติมเต็มช่องโหว่ที่บุคลากรของโรงเรียนอาจไม่ได้ทำนะคะและขณะเดียวกันครูนักเรียนและโรงเรียนก็ทำให้ชีวิตของเล็กได้เติมเต็มด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้นี่ที่เขามาอยู่นี่ตอนนี้ก็ลงตัวแล้ว
ลงตัวเลยค่ะไม่ต้องบอกอะไรแล้วค่ะ
ค่ะ อืม
วันในคาดเขาก็รู้สึกว่าเหมือนคาด บุคลากรในโรงเรียนคนนึงเหมือนกัน
อืม
ค่ะรู้สึกว่ามันไม่ค่อย
ค่ะ
หรือไรแต่ตีขั้วนั้น
อืม
มันแบบเนี้ยค่ะที่งานที่เขาช่วยอยู่กันเยอะเหมือนกันซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาไม่มาเลยค่ะ รู้สึกว่าเป็นห่วงกับการคิดถึงเขา <laughs> มันกินข้าวได้กินกันทุกวันแบบเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของ
ค่ะค่ะ
เจ้าหน้าที่หรือว่าครูในโรงเรียนเหมือนกันเนาะค่ะ
อ่า ค่ะค่ะ
เขามาแล้วแบบ คือข้อดีมันมีมากกว่าข้อเสีย โดยเฉพาะความมีน้ำใจความเอื้อเฟื้อ จะมีมากกว่าคนอื่น
คือไม่ว่าแกมีอะไรแกก็จะมาถึงก็ ให้แบบให้ไม่ได้หวังผลตอบแทนว่าครูต้องซื้ออันโน้นซื้ออันนี้มาให้นะครูเอาอะไรมาฝากเขาบ้างนะไม่ค่ะเขาก็ให้จริงๆ
แต่ว่าเราเอาความที่ไม่เต็มของเขาที่ว่าในสิ่งตัวที่เขาดีๆเก็บความที่ดีของเขามาแสดงออกที่โรงเรียน
เล็ก อะไรอยู่ในถุงเท้าฮะ ฮะ อะไรอยู่ในถุงเท้า ใครเอามาให้
ใจเย็น
รักพี่ตาเล็กไหม
หลัก
ใจดีไหมพี่ตาเล็กนั่นนะ
ใจดี
เวลาวันไหนพี่ตาเล็กไม่มาคิดถึงไหม
คิดถึง
น้องชอบไหม
เอ็นปีตาเล็กบอกว่าปีตาเล็กอะไรไก่เจอพึ่งไก่เจอน้ำตาไก่เจอกวักทอง แบบมัน
พี่ตาเล็กจำได้ไหม
จำได้
รักไหมพี่ตาเล็ก
รัก
รักเท่าไหน
พี่ตาเล็กใจดี
รักเท่าไหน เท่าไหน
อันนี้ตากล้า
แรกมาอยู่ช่วยครูเขาแบบนี้เนี่ยทุกวันทุกวันอยากเป็นครูสอนเด็กปะ ไม่ยากเหรอคะทำไมอ่ะ
ไม่เอาเรื่องพนัน
สอนหนังสือไงไม่เอาเหรอไม่อยากสอนเหรอ
ไม่แต่ว่าก็อยู่โรงเรียนเนี้ยเมื่อทำจบ เนี่ยอยาก อยู่อยากเอาปนี้นี่เป็นประโรงปนี้
อ๋ออยากทำงานนี่เขาเรียกภารโรงเหรออ๋องานที่ทำอยู่นี่เรียกว่าอะไร
ปันโรง
เอ้าไม่ใช่เป็นผู้ช่วยครูเหรอ
นั่นแต่ว่าเป็นผู้ช่วยกู้กันประโรงกันปนั้น
อ๋อทำไมถึงอยากทำงานภารโรงมากกว่างานครูอ่ะ
ไม่ ปอนแรงแต่ว่ากูลังประโรงต้องก็กว่าก็ได้แรงมันเดียว
อ๋อก็เอาให้แหลกทำดีวะ ดีกว่าเป็นครู
กันนี้ครับ
เคยเบื่อมั้งไหมไม่อยากมาโรงเรียนอะ
ไม่
อยากมาโรงเรียนทุกวันเลย
ก็
เหรอเคยแบบตื่นมาโอ๊ยวันนี้ไม่อยากมาเลยอะเบื่อมีไหม
ไม่
เหรอทำไมมานี่คิดถึงเด็กแดงในห้องปะ เหรอ คิดถึงยังไง
ก็ว่ามา
อืม
ว่าอาจารย์เหนื่อยก็มาช่วยอาจารย์
อ๋อถ้าเราไม่มาเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ก็อยู่คนเดียวจะเหนื่อยนะไม่มีใครช่วย
ครับเนี่ย
อืม
มันแต่ว่าพอน้องตื่นเยี่ยวน้ำไปนี่
อืมอ๋อช่วยตั้งน้ำช่วยได้นี่หน้าที่แหลกหมดเลยนะ ยกเว้นซ้อนอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับอย่าว่าแต่จะคิดไปทำประโยชน์ให้กับสังคมเลยนะครับแค่จะดูแลประคับประคองชีวิตตัวเองให้ไปตลอดรอดฝั่งหรือว่าให้เป็นปกติเหมือนกับคนอื่นๆคนอย่างเล็กก็ทำได้ยากแล้วนะครับ แต่ว่าคนอย่างเขาเมื่อได้รับโอกาสจากสังคมเมื่อได้รับโอกาสจากโรงเรียนเขาไม่ทิ้งโอกาสนั้นครับเขาใช้โอกาสนั้นอย่างเต็มที่แล้วก็สามารถที่จะทำให้เป็นที่ยอมรับสามารถที่จะทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีคุณค่าทำให้ตัวเขามีชีวิตอยู่ร่วมกับสังคมอย่างมีความสุขกลายเป็นคนสำคัญที่ใครๆก็เรียกหา ท่านผู้ชมดูเรื่องราวของเล็กแล้วหวังว่าคงจะคิดอะไรได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ
พบกับคนค้นคนอวอร์ดครั้งที่ 6 แผ่นดินไม่สิ้นคนดี ซึ่งในปีนี้ได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบการมอบรางวัลครั้งสำคัญ จากการประกาศเกียรติบนเวที สู่การเดินทางไปมอบรางวัลแห่งความดีในพื้นที่จริง พร้อมถ่ายทอดบรรยากาศการมอบรางวัล และเรื่องราวชีวิตของผู้ได้รับรางวัลในรายการคนค้นคนตลอดเดือนธันวาคม ซึ่งระหว่างนี้ทางรายการคนค้นคนกำลังเฟ้นหาบุคคลที่เหมาะสมกับรางวัลในสาขาต่างๆ คุณผู้ชมสามารถร่วมเสนอชื่อบุคคลต้นแบบที่มุ่งมั่นในการทำความดีและเสียสละเพื่อเพื่อนมนุษย์ ผ่านทาง Facebook คนค้นคน และทางไปรษณียบัตร ตู้ปน200 ปทจ.ลาดพร้าว กรุงเทพ 10310 ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 กันยายน สนับสนุนโดย
คนค้นคน